รีวิวเครื่องไฟกิตติวัฒน์ แสงเสียงแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีดียังไงไปดู <laughs> อย่างจ๊าบของสุพรรณนี่
ฝ่ายผู้ประกาศนะครับเดินไปดูให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลเจดีย์ซึ่งได้รับมอบหมายงานแล้วนะครับท่านก็เดินไปดูจะได้เข้าใจนะครับ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ใจต่อการนะครับสำหรับ
พี่วัดเจ้าของแม่อย่างจ๊าบเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลเจดีย์
เท่จัด sub bass 12 ใบใช้ตู้ของโอบอ้อม original กันเลยทีเดียวแม่อย่างจ๊าบ ปองนี่ใช้ของเน็กออนแม่รอบทิศทางกันเลยทีเดียวอย่างเท่ เสียงแหลมใช้หัวจรวดแม่สี่ชั้นกันเลยทีเดียวแสบหู Power ใช้ของประดิษฐ์เจริญแม่อย่างจ๊าบเลยทีเดียวทั้งระบบ pre cross ใช้ของ MC Pro Sound แม่อย่างเท่เลยทีเดียว
ครับเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยนะครับขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่อปพล
Wireless 4ตัวใช้ของ PR Pro พัดแม่อย่างเท่
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู